นี่นะครับหนูทดลองยานะครับ หนูทดลองยานะครับ หาเดินไปหาแม่เดินไปหาแม่เดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆ
ถ่ายรูปให้หน่อย พี่พี่ยา
เดินช้าๆไปเดินช้าๆไป เดินช้าไปหาแม่ไป หนูทดลองนะครับนี่คือเป็นหนูทดลองตัวแรกนะครับ เดินไปหาแม่ไปเดินช้าๆไป อย่าขึ้นอย่าขึ้นเดินไปเรื่อยๆ <laughs> นี่นะครับขนาดหนูทดลองนะครับยังกลัวครับผม ไกลแค่ไหนนะครับเดินไปแล้วครับ เดินไปเดินไปเดินไปเบาๆเบาๆ ดูครับเดินแบบไม่กลัวเลยนะครับ ลูกพี่เรา มานี่มานี่
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอสังคมนะครับ แล้วก็จะพาไปจิบกาแฟ เบาๆร้านริมโขงนะครับ จิบกาแฟแลลาวนะครับสาวลาวโอ้ยมองไม่เห็นหรอกไกล พอจิบกาแฟเสร็จแล้วก็จะต่อไปที่ วัด ผาตากเสื้อนะครับ ไปดูสกายวอล์กนะครับ ของอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็เหลืออีกประมาณสิบกว่าโลนะครับ
เอาสีอะไร
เจ็ดโล
ได้ค่ะ ว่าจะรอให้
ดูกันนะครับ
เอาปากกา อันนี้มันหักแล้ว
โอ้ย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  กาแฟช่วงเช้าๆเสร็จแล้วเราจะเดินทางต่อ
ข้างหน้านี้หรือเปล่า
ทริปนี้ก็เป็นทริประหว่างทางนะครับ เราก็ได้พาครอบครัว มาเที่ยวนะครับ
จะไปเอาบัตรก่อนนะจะได้
เนี่ยเขาด้านหน้าเนี่ยครับเป็นเขา วัดผานะครับ เพื่อขึ้นไปนะครับ วัดเขา
เดี๋ยวเราชี้
วัดผาเขาตากเสื้อ
ผ่าตัด
วัดผาตากเสื้อ นั่นไงสกายวอล์กมองเห็นแล้ว นู่นครับเป็นยอดด้านบนนะครับเป็นทางขึ้นไปชันหรือเปล่า
อันนี้ไม่มีหรอก
รอบนี้เรามาดูสกายวอล์กที่จังหวัดหนองคายนะรอบหน้าแล้วเรา จะพาไปเที่ยวชมสกายวอล์กเชียงคานนะครับจังหวัดเลยนะครับ รอบนี้แล้วก็เอาแค่เป็นน้ำจิ้มก่อน ท่านใดที่จะศึกษาเส้นทางจะถามเส้นทางพามได้นะครับ inbox เข้ามาได้เลย เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจก็ รถนำเที่ยวเราก็มีนะครับ ครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงทางขึ้นแล้วนะครับผม
เจ็ดกิโล
อีกประมาณเจ็ดกิโลนะครับ
ศอกไปทางขวา
ก็จะเป็นวัด ภูนกกระบาก็มี วัดปู่ย่า
พูดดังๆ
นะครับ
เลี้ยวหักศอกไปทางขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทอดสี่เก้าแปด
แล้วก็ถึงทางขึ้นแล้ว เราจะไปดูกันนะครับ จะสวยแค่ไหนครับผม หรือเปล่า รถเราก็หนักด้วยนะครับเนี่ยขึ้นไปเขาอีก วัดผาตากเสื้อวัดผาใหญ่ วัดทะลุวงวัดถ้ำเพียงดิน ตอนนี้เราก็จะมีที่แค่สามสี่จุดนะครับ แต่เราก็จะมีจุดหมายเราคือจะไปที่สกายวอล์กนะครับ ชม เป็นทิวทัศน์ของ แม่น้ำโขง โอ้แล้วก็จะเจอ
อืมไม่ยอม อืม
ก็คือจุดแรกนะครับที่เรา
โหรักลูกเชื่อจริงๆแล้วนะ
ได้เข้ามาถึง
คิงเขาไปหาลูกเขาลูก
อ่าเดี๋ยวจะให้มาดูธรรมชาติ นี่คือจุดแรกนะครับ โอ้ นี่คือความอันนี้ก็เป็นแก๊ง วัยรุ่น มาเที่ยวกันนะครับ ครับเรามาดูจุดชมวิวจุดแรกเลยนะครับ
นู่นฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นประเทศไทยนะครับ ข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นลาว โอ้ธรรมชาติสวยงามมาก ว้าว น้องเคนไม่ดื้อนะลูก ไม่ต้องเดินไปมันชัน รอไปพร้อมแม่ อันตรายลูก ด่านแรกก่อนเราจะถึงวัด ถ้ำผาเสื้อนะครับ ผาตากเสื้อ นี่จะเป็นจุด ที่เรามองเห็นสามแยกจะเป็นจุดอันนี้นะครับไอ แม่น้ำจากประเทศลาว มาบรรจบกันกับ แม่น้ำโขงประเทศไทยนะครับ ที่จะเป็นสามแยกนะครับที่มองเห็นนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสองประเทศ เป็นแม่น้ำมาบรรจบกันนะครับ ครับธรรมชาติ โห มันน่าจะมากางเต็นท์แบบ เสียวๆซะหน่อย นะครับ สวยมาก ฮะต่อไปเราจะไปต่อที่จุดต่อไปเป้าหมายหลักเราคือสกายวอล์กนะครับ แล้วก็จะได้พาสุดหล่อมาด้วยนะครับ เคน ไปเราไปต่อกันเลย
ใส่เสื้อ
หลังจากเรา ชมวิวฐานแรกนะครับเราก็จะไปต่อครับ เราจะไปดูครับสกายวอล์ค ก็ มันจะเงียบหน่อยนะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนักท่องเที่ยวก็จะน้อยหน่อย
ก็ยัง ก็ยังมีคนมานะ
ทางไปหน้าผา ไปเอามือมานี่เอามือมานี่ โอ้ร่มรื่นมากเลย นี่ก็จะเป็นหน้าผานะครับ โอ้โห ชันมากเลย น้องคินอยู่ตรงนี้ลูก อยู่ตรงนี้นะ นี่ครับจะมองเห็นฝั่งลาวได้ชัดเจนเลยสวัสดีครับคุณลูก ครับก่อน ครับเพราะนี่ครับก่อน ครับก่อน สวัสดีครับก่อน เอ้ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนลูก มาอยู่ตรงนี้นะ อย่าอย่าเดินไปอย่าเดินไปมันจะตก นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับ อืม เราไปต่อกันครับ ไปลูกไป ไปทางนู้น แล้วก็มาขี้ดื้อนะครับ <laughs> จอมบุญ <coughs> เดินเบาๆลูกพี่ ไกด์นำเที่ยวเรานะครับ เราก็มี กลุ่มวัยรุ่นเด็กน้อยนักท่องเที่ยวไม่ต้องลงลูกยืนก่อน ไม่ต้องลงก่อนเดินช้าๆเดินช้าๆ
ได้นอนได้นอนบ้างไหม นอนนะไม่ถึงชั่วโมงหรอก
อ่ะยืน อืมกินไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้น ไม่ขึ้นน้ำไม่ขึ้นไม่ขึ้นตกตกตก
เดี๋ยวพี่ไปยืนก่อนนะพ่อ
โอ้โห สวยมากเลยนะครับ สวยจริงๆ เอาครอบครัวมาชมได้นะครับผม
ถึงแล้วนะ
อากาศดีวิวดี ไปเราไปต่อด้านบนลูกไป มาครับเราไปต่อข้างบนเราจะไปไหนต่อครับลูกพี่ ลูกพี่ คิน เราจะไปทางไหนต่อ เราจะไปดูตรงไหนต่อครับ หนูจะไปทางไหนครับ
เดี๋ยวดูดูนะนะเดี๋ยวดูดูแก
ไปทางนี้ทางนี้ดีกว่าไหม ไปทางนี้ดีกว่าไปลูกไป
กับพี่จะโตก่อนนะ
ครับนี่ก็เป็นทางขึ้นไปสกายวอล์กนะครับ นี่เป็น บูชาพระ ศรีวลี อ่าสกายวอล์ค ทางขึ้นแล้ว เห็นแมคโครไหมลูก
ไหม พ่อเห็นไหมพอไหม พ่อเห็นไหมพอไหม
ไหนแม่หนูอ่ะ หยุดก่อนหยุดก่อน รอแม่ก่อน
แต่แม่ทำแล้ว
มานี่ก่อนกิน ไปพ่อแม่ไปพ่อแม่ ไม่มีทางออกหรอก ไม่ ลมไหมล่ะ เดินตามแม่ ช้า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  โหโคตรเสียวเลยครับ
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ลูกนั่งลงนั่งลงไม่ได้หรอกนั่งลง
เสียวขาเสียวขา อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะมันล้มนะ อย่าขึ้น
อืมไม่เอานะนี่นั่งตรงนี้นั่งลงไม่ได้หรอทุกคน
โอ้ยเสียวจังเลยวะ ดูแลเองเนี่ย
นั่งลง เออนั่งลงมาแล้วก็หันหน้ามาหาแม่
โห พากินท้าทายมากเลย
พี่หันหน้ามาหาแม่ โอเค
อุ้ยแล้วช้ารถ
ไม่ได้
กลัวไหมลูก
เดี๋ยวนะแม่จะถอดให้ที
โหดูด้านล่างครับ สยิวกิ่วด้วยสยิวกิ่วด้วย
เฮ้ย perfect perfect น้องกินน้องกินดูนี่ดูรองเท้าแม่สิ
เอ๊ะมันขยับไปแล้วนะเนี่ย
นี่ดูนะ กิน หันหน้ามาก่อน
โอ้มันออกไม่ได้หรอก ช่างมันนั่นไปเรื่อยๆอ่ะ เออคานเอาตูดอย่างนั้นแหละลูก พูดอย่างนั้นแหละเออหล่อจังเลย ครับผมโห งามมาก
ไม่ถอดหรอกลูก
นี่ครับดูด้านล่าง คินอย่าไปเร็วนะลูก อย่าคิดดื้อนี่ไม่กลัวอะไรเลยนะครับ
ระวัง พี่ยังหันหน้ามาเลยค่ะลูกแม่ถอดเสื้อ
ดูครับผมโห ยืนยังขาสั่นเลยครับสำหรับคนกลัวความสูงอย่ามานะครับ
เฮีย
พี่เอาแมสออกนะคะ ถ่ายรูปให้หน่อย
ครับโอ้โห น่ากลัวมากนะครับ สำหรับคนที่ เป็นโรคหัวใจขึ้นไม่ได้นะครับ อย่าขึ้นมาเลยสยองนะผมยังขาสั่น นะครับ น้องแอร์ยิ้มหน่อยน้องแอร์ พากินเดินไปหาแม่ไป เดินไปค่อยๆ ไปเดินไปหาแม่ไปพ่อจะถ่ายให้ไปโอ้โหดู ดู
โอเคเดี๋ยว
เบาๆลูกพี่เบาๆพี่เลยเดินไปเดินไป
เดี๋ยว
เอาเอากลัวเอาอย่ามอง
อย่ามองลงล่าง
อย่ามองอย่ามองมองข้างบนลูกมองข้างบน
มองไปนี้
มองด้านบนลูก นึกว่าแน่โอ้ พ่อนึกว่าเองแน่ แหมอย่ามองล่างลูกมองด้านบน เออมองด้านบนก่อนลูกพี่ ครับไกด์นำเที่ยวเรานะครับ ไกด์นำเที่ยวเรามองด้านล่างเราไม่กล้าเดินครับผม
อยากอยู่ล่าง
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น โอเคนี่ครับบรรยากาศ โอ้โห สวยมากนะครับ
ไม่จะถ่ายรูปอยู่มองออกไปข้างนอก
สุดยอดสุดยอดธรรมชาติ
จะได้ไม่กลัวด้วย จะได้ลง
ฝั่งที่ลาว โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับทริปนี้ก็ มาชมวิวกันเฉยๆนะครับ สำหรับผู้ เอฟ ซี ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่องปัญญาคอกซิ่งนะครับกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ แอบบ๊ายบายก่อน
ฮะ
เอาบ๊ายบายก่อนเลย ครับสวัสดีครับ